วลีเด็ดที่เขาพูดคืออุ้ยเหมือนเจนนี่เลยอ่ะไหนพูดให้ฟังสิ
อุ้ยเหมือนเจนนี่อะ เหมือนเจนนี่
เหมือนเจนนี่ไหมลูก
เหมือนกบเหมือนกบ
เอาวันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่นกี่โมงไหมอะ
10 โมง
นี่ถ่าย10 โมงตื่นตอนไหน
กินได้ลูกกินได้ให้พี่กินไหม
ให้กินไหม
เหมือนปะ
กินไม่ใช่เยอะ
กินเลยเธออย่าหลอกเด็กกินเลย
หลอกเด็ก
ไม่เจ็บหัวใครจิกหัวเนี่ย
แดงแดง
ไม่ได้จิกหัวระหว่างพี่ก้องกับพี่ฝนอยากแต่งหน้าใครให้น้องเมญ่าเลือก
แต่นี่
ว้ายต้องแต่งหน้าเมญ่าแต่งสวยๆนะ
ครับอะไร เอาแกงๆเลยลูก
เอาแบบสวยแบบเจนนี่อะ
เอาเลยลูก เจนนี่หนึ่งปังไม่ไหวแน่เลยอ่ะ
บางยังสรุป
เลยลูกเหมือนเลยขอบอะ
เกือบดีแล้ว
เมญ่า
เมียกลัวคนนี้
กลัวคนนี้ทำไมอะลูก
กลัวคนนี้